นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้โพสต์เฟซบุ๊กพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่า ในเร็วนี้พรรคก้าวไกลจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ผมเลยอยากเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ด้วยการขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมกันออกแบบ Mascot ก้าวไกล ออกไอเดียกันมาได้เต็มที่เลยครับกติกาการร่วมกิจกรรมแนบรูปวาด Mascot ใต้คอมเมนต์หรือส่งมาที่อีเมล w e a r e a l l c a m p a i g n e r s at move forward party dot org ประกาศผล Mascot ที่ได้รับคัดเลือกวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางพรรคก้าวไกลจะมีการติดต่อไปยังเจ้าของผลงานเพื่อประสานรายละเอียดต่อไป